I am a Canadian เป็น Canadian ครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
เป็น Canadian ครับใจเย็นนะครับ
ท่อท่อที่บ้านเสียป่ะครับเดี๋ยวผมไปซ่อมให้ครับ
น่าน่าสนใจดีครับอืม
นัดพี่นัทเป็นไรพี่นัทเป็นไร
นะเป็นเป็นคนที่เป็นคนที่รู้ถ้ามีคนตาย
เป็นอะไร เอ๊ะ
รู้สึกเหมือนจะโดนยิงไงไม่รู้อ่ะพี่นะพี่ว่าไง
ถ้ามีใครตายผมจะรู้ว่าคนคนตาย
เฮ้ยหยุดเดินด้วยกันดิถ้าถ้าคิดว่าเป็นคนดีก็เดินด้วยกัน เรื่องกูมี quest แป๊บนึง
ไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยไกลอะ
อะไรชนะแล้ว เฮ้ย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 
พอมันเปลี่ยนสีปีมันพอเปลี่ยนสีปุ๊บแม่งอับมงคลเลยตายหาคนแรกเลย
ใคร
เมื่อกี้เรายิงกันอยู่สี่คนแต่มีใครบ้าง
คือ
อ่ามีกู มี
อ่ามี
มีทุก
มีไอ้
พี่
คนเลยเหี้ย
ตามีพี่นัท
มีโน้ต
แล้วก็มีไอจี้
ไอ้จี้ใช่กูรู้แล้วรอบเนี้ย
ไอยีนคือไอยีนเดินมาปุ๊บอะ
แต่
อ๋อใช่มันบอกว่ามันเป็นแคนาเดียนนี่หว่า
แต่กูมีอะไรจะบอกเว้ยเพราะว่าพอกูลงไปเก็บแผนที่เสร็จว่าเดินไปเจอพวกมึงอีกสี่คนแล้วมัน
อ่ะ
report เลยนะ
ไอ้ไอ้โน้ต
ใช่ มันบอก
ไอ้โน้ตมันบอกว่ามันเป็น Canadian ใช่ไหม
โน้ตบอกว่าเป็นแคนาเดียน ใช่
ใช่มันบอกเป็นแคนาเดียน
มันบอกกูกับพี่นัท
ถ้าเกิดกูเป็นคนฆ่ามันก็ต้อง
มีอะไรมีอะไรจะพูดหรือเปล่าฆาตกร
Join to the dark side ตายซะไอ้เหี้ยไอ้เป็ดร้าย ด้วยพระ
อร่อยเลย
อูผิดอะไร หืม
มันเป็นแคนาเดียนจริงด้วยไอ้เหี้ย โอ้โห
กูเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ยตะโกนอ่ะ
ไอ้เหี้ยคือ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 คนมีอยู่สี่คนนะทำไมกูต้องได้แคนาเดียนด้วยวะไอ้เหี้ย
ฆ่าทุกคน
ไม่แล้วคนมีอยู่ตั้งสี่คนแล้วทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
ยิงกันอยู่ครบทุกคนเลยแต่แคนาเดียนโดน
ชิบหาย
เออดีนะมันเป็นแคนาเดียนไม่งั้นเรียบร้อยอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยอุตส่าห์ได้เป็นคนฆ่าไอ้เหี้ย
ว่าแต่มึงเลิกกี่โมงเนี่ยมึงไม่ได้ไปทำงานเหรอฮะพวกนี้
ไม่ ไปแต่วันนี้เข้าสายได้วันนี้เข้าเก้าโมง
มาเย็นครับ
อ๋อ
ตามทำไมจะงัดหัวกูอีกแล้วเหรอ
เป็นคนดีครับ เฮียหายไปไหนนั่น เออกูยอมเฮียหายไปแล้ว
เมื่อกี้กูอยู่กับจีสองคน พอกูเห็นคนตายพวกกูบอกจีไปเป็นคนตาย
ว่านี่น่าจะเป็น
อ่ะฮะ
นักฆ่าแล้วก็มองไม่เห็นศพเพราะว่ากูไม่เห็นศพเลย
มืดพอดีปะ
ไม่ไม่เห็นเลยเข้าใจป่ะ
ใช่ไม่เห็น
ฮะ
จนกระทั่งเดินมาถึง
ไม่แต่เมื่อกี้เด้งแรงอ่ะเดินอยู่กับกูแต่กูก่อนก่อนไฟจะดับแป๊บหนึ่ง
เพราะไม่เห็นเลยแต่ว่า
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนกูอยู่
กูอยู่
มันอยู่ไอ้
กูอยู่ที่ตก
ข้าง
ตรง
ปลากูอยู่ข้างๆที่ตกปลา
กูอยู่ไอ้เนี่ย
มันศพมันอยู่ตรงไอ้นั่นน่ะถ้าเลี้ยวเลี้ยวขวาออกจากห้องไอ้นั่นน่ะไอ้ที่เข้าไปเป่าแต่มันอยู่ห้องขวานั่นน่ะไอ้ห้องที่มีไอ้ตรงกระดูกตรงกลางอ่ะ
ถ้าเดินอยู่ ห้องกันโบอะ
อ่าอ่าไอ้เมื่อกี้เด้งแรงมันก็เดินอยู่แถวนั้นนะ
อ่า
วิ่งหนีมันขึ้นไปข้างบน
อ๋อแต่ไม่เจออะไรเลยนะแม่งมืดจัด
เอาโหวต
เออ ยินมืดปะ
ไฟมันดับ ไฟมันดับอะไม่
มันเดินเข้านี่หรือเปล่าเดินเข้าไอ้นี่หรือเปล่า
ไม่มึงมึงมืดเปล่ายิน
มืดดิกูไม่เห็นอะไรเลยกูอยู่ข้างบนตรงแถวห้องข้างๆห้องตกปลา
โหวตเด้งแรงไหม
กูผิดอะไรกูบอกกูมืด
เอาไงบนใช่
หึ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหงุดหงิดเลยหงุดหงิด แล้วใครไปโหวตแม่งวะน่า เอาแล้วโหวตกูได้เป็นเหี้ยอะไร
<laughs>
ไอ้เหี้ย
คือกูไม่รู้นะ
อะไรมึงมาอะไร
เหตุ เหตุผลกูนี่โคตรเหี้ยเลย กูผิดอะไรเออมึงเอาไม่ไม่ไม่มึงมาอยู่ตรงนี้มึงมาอยู่ตรงนี้อะกูไม่รู้มึงเป็นหรือไม่เป็นนะแต่มึงกูจะถามว่ากูผิดที่อะไรหึ
ไอ้แล้วมันโหวตกูทำไมอ่ะไอ้เหี้ยกูก็แค่อยู่ข้างบน กูไม่รู้กูกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยว่ากูผิดอะไรกูก็อยู่กูกูผิดที่อะไรที่กูไปอยู่ข้างบนตรงนั้นไอ้เหี้ยไม่เข้าใจ
กูเดินของกูอยู่เฉยๆก็เดินเนี้ย แล้วกูก็มืด หาเหี้ยไม่เจอเลย
กูก็ไม่รู้
ไป
ไอ้เหี้ย
ที่หั่นผักอ่ะอันสุด
หนวด
กัน
เฮ้ยเฮียยีนหายไปไหนอะ
เดินไปทางขวา เหมือนเห็นมันเดินไปทางขวาแป๊บนึงเมื่อกี้
ใครจะไปไหนก็นำไปเลย
เนี่ยเดี๋ยวกูมี quest ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลยจุดไม้ขีดมันจุดไม้ขีดอ่ะไอ้มันจุดไม้ขีดยังไง
กลับมากลับมา จุดได้ด้วยเหรอ
เนี่ย มันมันให้ทำอะไรทางนั้น
ไม่มันให้รอ
ไม่หมายถึง quest อ่ะเนี่ยเออ
เออ
อันนี้คือกูเป็นคนทำเหรอ
ไป report ได้ยินเลยเปล่า
ใครมี quest ใกล้ๆอีกไหม
ได้ไหม
ลองดูก็ได้
ที่อยู่ด้านซ้ายซ้ายแบบเลย
มา
ก็อยู่ด้านซ้ายซ้ายล่างกับซ้ายสุดเลย
ของพี่ไม่มี quest อะไรอยู่แล้ว
ซ้ายล่างกับซ้ายสุดเลย
พี่ไม่มี quest อะไรอยู่แล้ว
เออมีซ้ายแบบห้องห้องพิธีอ่ะมีห้องพิธี
ซ้ายล่างก่อนแล้ว
แย่ quest กูแม่งไกลโขเลย
ไปซ้ายก่อนไป
ผ่านห้องพิธีด้วยนะ ห้องพิธีห้องพิธี
เอ็น
พี่เห็นพี่เป็นอีแรง
ที่นั้นไม่ไปแดกก่อนเหรอ
ห้องห้องสมบัติอ่ะไปห้องสมบัตินะ
ตา
ของกูมีอยู่
ตาโหนดวิ่งเล่นไปเลยวิ่งเล่นไปเลยเดี๋ยวถ้าเกิดมึงตาย
นั่นแหละกูไอ้เฮีย
ขึ้นละ
แล้วเดี๋ยวพี่ไป report ให้
ยีนแล้วแหละแม่งเล่นอย่างเงี้ย
มานี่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 
ไปเลยไปเลยไปตายเลยไปตายเลยเดี๋ยว
ไปแป๊บนึงแป๊บนึงจุดไม่ขีด
report ให้
กูบอกแล้วจุดยากมานี่มานี่มานี่
ขึ้นแล้ว
เอาเฮียอะไรแล้วมันมืดอีกแล้วนะ
วิ่งไปตายก่อนเลยโน้ตวิ่งไปตายก่อนวิ่งไปตายก่อน
ครับพี่ครับ
อ๋อจุดเฉพาะห้องเว้ย
เอากู เรื่องทำ quest กัน เฮีย เอาแล้วกูใส่ผิดเหรอ
มันไม่ขึ้นบอกเลยนะว่าต้องจุดไฟ
เอ้าไอ้เหี้ยกูใส่พี่อะไรผิด
จุดไฟเหรอ
อันนี้มึงเป็นทองหรือเพชรเนี่ยเข้าไป เออ
report เลยไหมล่ะ ไหนๆก็
เลย
ไม่แต่
รู้อยู่แล้ว
ก็ได้นะ
มันอาจมีคนเรียนก็ได้นะพูดถึง
ให้ quest หมดกันยังอ่ะ
เออจริง ยังกูเหลืออีก
ใกล้แล้วเนี่ย
ของพี่ไม่มี
quest นึง
พระ
quest อยู่แล้ว
กูเหลืออีกสองอันกูเหลืออีกสองอัน
ห้องบะ มีห้องบัลลังก์กับน้ำพุอ่ะข้างบนเลย
ทำไปเลยทำไปเลย
งั้นเอาห้องบัลลังก์ก่อนไหมห้องบัลลังก์มันค่อนข้างใกล้อยู่
เนี่ยพระ ห้องพาพาไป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 
อ่ะแล้วกูไปเอาข้างกูมีข้างล่างกูมีข้างล่าง
เอาไปข้างล่างก่อนก็ได้
ข้างล่างไปข้างล่าง
ข้างข้างล่างใกล้กว่า
อันนึง คนข้างบน
ไปไป
ได้กี่ quest ได้กี่ quest
เรียบร้อยแล้ว
เหลือเหลืออีกเหลือ อันเดียวอันนี้อันเดียวอันสุดท้ายแล้วหาสมบัติ
โอ้อันยากสุดเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวทางนี้ขึ้นไปก็มี quest อันหนึ่ง
เสร็จแล้ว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 
นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ้ยเอาเอาเอา
ทางนี้ทางนี้อ๋อ
อันนั้นพวกกับบัลลังก์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่มีอีก
ใช่
quest หนึ่งตรงนี้ไปตั้ง
เออมานี่มานี่มานี่เชลเชลเชล
อุ้ยเฮีย มันทำอะไรวะ shelf น่ะ
ไฟอยู่ไหนหาโคมไฟก่อน
shelf นี่ให้ทำอะไร
โคมไฟหาโคมไฟ ไอตี
โยนไง
ตีของ
ตีสี
สีเหรอ
ที่
อ่ะ
เออตีสีที่อยู่ด้านซ้ายอ่ะ
อ๋อ โอเคเสร็จแล้ว แล้วก็น้ำพุก่อนแล้วก็บัลลังก์หมดแหละ บัลลังก์บัลลังก์ เอ้า
อ่า
อยู่ตรงบัลลังก์อะ
ปวดเลยไหมล่ะ
มาแต่จริงนะ
มันอยู่แน่ๆ
สีแดงก็น่าสงสัยนะไม่
ไม่แต่ว่าไม่เห็นศพนะไม่เห็นศพจริง
เออแต่ ว่าไงอ่ะก่อนเวลา quest น่าจะใกล้เสร็จกันหมดแล้วปะเอาจริง
ไม่เห็นศพเพราะมันเป็นมืออาชีพอ่ะ เสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้ว
ๆไม่เหลือ quest แล้ว
เหลือ quest สุดท้ายน่ะไอ้
เสร็จแล้ว
quest บัลลังก์เมื่อกี้ยังไม่เสร็จขอขอ quest บัลลังก์ก่อนแล้วกัน
ไอ้ผีไอ้ผีไปหมด ได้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 
ไอ เออไอผีทำ quest ด้วยไอพวกเหี้ย อืม
นี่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  อันนี้ทางนี้ทางนี้
เออทำไมมีสีมีสีตรงนี้ไม่อ๋ออันนี้คือแต่เหรอไม่รู้ไม่รู้
จะเป่าเลยเหรอ อ๋อเอานี่ที่เป่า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 มานี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไอ้ที่อยู่ข้างบนพอดี
อ่ะ
เออโอเคไปไปไป
ไหนไหมเนี่ย ไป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 
<laughs>
ไม่กูทำอะไรวะเนี่ยเอ้าอ๋อกูต้องเข้าไปทางไหนน่ะ
ไป
มึงไม่ให้ทำทำไมอ่ะ
มึง
ไม่ให้ทำเป็นคุยแหละ
<laughs>
เอากูเชื่อกูเชื่องั้นหมดไอ้จี้ไป
ไม่ไอ้เหี้ยพวกมึงอยู่ด้วยกันตลอดแล้วกูจะเล่นยังไงไอ้เหี้ย
โอเคปะ
ก็มันมืดอ่ะกลัวที่
เว้ยเหอะ
มันมืดเลยไอ้เหี้ยมืดไม่หยุดเลยไอ้สัส
มืดเนี่ย
กูก็
พวกกูพวกกูกลัวที่มืดเนี่ย
มึงรู้ป่ะพวก
คุยไอ้ที่อยู่ด้วยกันแม่งอยู่นั่นแหละแล้วใครมันจะไปฆ่าได้วะไอ้เหี้ยคุยหงุดหงิดไอ้เหี้ยเดินไปฆ่าแม่งเลยกูไม่สนหรอกไอ้เหี้ย
แล้วแล้วโลกูอ่ะกูบอกเลยอะกูทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะกูเป็นนักชันสูตรศพกูไม่เห็นศพ
แม่ง
โอ้โหเหี้ย
อ่ะโคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ยสติ๊กกันอยู่นั่นแหละคุย ไอ้เหี้ยเดินด้วยกันอยู่นั่นแหละสัตว์
ไอ้เหี้ยมึง
ไอ้เหี้ยพี่นัทมันก็แดกศพไม่ได้
ทำมืดตลอดเลยสัตว์มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย มึงช่วยทำอย่างอื่นนอกจากมืดได้ไหม
ไอ้เหี้ยตัด ตัดไฟไม่หยุดเลย
ไอ้เหี้ยกูพวกกูก็มองไม่เห็นพวกกูก็รักกันเหลือเกินเมื่อกี้
ไม่ทำไอ้เหี้ยกูจะปิดไฟ เว้ยทำอย่างอื่นพวกมึงก็ไม่แยกกันหรอกไอ้เหี้ยขนาดไฟติดพวกมึงยังไม่แยกกันเลยไอ้เหี้ยกูดูอยู่ทำไมกูจะไม่รู้กูแอบอยู่ในหมอก
อ่ะก็กู
มึงดูจากตรง
ไอ้สัตว์กูเห็นอยู่
ก็เหลือไม่มานานจนเหลือ
ไหนวะ
quest สุดท้ายแล้วเว้ยไอ้เหี้ยก็เลยต้องมาอยู่ด้วยกัน
ไม่ไม่ไม่ไอ้เหี้ยตอนที่ไฟติดตั้งแต่ตอนที่ไฟติดตั้งแต่รอบแรกกูก็เห็นพวกมึงเดินด้วยกันไม่หยุดเลย cooldown ต้องสี่สิบกว่าวิไอ้สัตว์เถียงกูดิ โว้ยเหี้ย
กูก็แบบไอ้เหี้ยมันเป็นคนเปิดไปเลยว่าไอ้เหี้ยมาช่วยกูทำ quest หน่อย มันก็ไปด้วยกันหมดเลย
โว้ยไอ้เหี้ย killer มึงอยู่
ได้ไหมกูต้องโดนแดกคนเดียว
จริงป่ะ
แค่มองตาก็รู้ใจ
ไอ้จัดไปผมขอตรวจค้นหน่อยได้ไหมครับ
ตดเลยครับตดเลยครับ
โอเคโอเค
ไม่ไอ้
อาชีพเก่ามึงอะเห็นปะ
ไอ้โลนักสืบนี่มันตรวจได้เฉพาะคนที่มันเพิ่งฆ่ามาไม่ใช่เหรอ
อะไรอะไรมี
ใช่
ใช่ไง
แล้วเมื่อกี้ตรวจคนไหนกันมัน
เดี๋ยวเดินให้ดูเลยเนี่ยเดินให้ดูเลยเนี่ย
มันปิดได้เออ
เดินให้ดูเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม อ๋อไม่พูดไม่พูดไม่พูด ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
ไอ้ดูจะไม่พูดไอ้ดูจะไม่พูด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าตาไอ้ตาอยู่ไหน
ไอ้บท
โอ้ยเหี้ย ยิงกันเอง
มันมีคนทำอะไรกันวะน่ะ
มึงยิงกัน มึงยิงกันเดี๋ยวเอาเอาทีละเรื่องนะมึงยิงกันเองทำเหี้ยอะไรฮะ แล้วแล้วพวกกูก็รู้ตัวฆาตกรแล้วด้วย
ตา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 
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ก็รู้
ใคร
ไม่รู้จริงๆ skip ไป
ใครเป็นฆาตกรตาใครเป็นฆาตกรใครเป็นฆาตกร
เออขอขอพี่
กูโหวตตัวกูโหวตตัวเองละ กูโหวตตัวเองละไอ้เหี้ย
เออขอ ขอพี่นัดก่อนได้ปะขอพี่นัดก่อนได้ปะแค่นี้แค่นี้จริงๆ แค่นี้จริงๆ
มา
กูโหวตตัวเองละไอ้เหี้ย กูโหวตตัวเองรอแล้วไอ้สัตว์
แค่นี้ skip ไป skip ไป skip
ฮะทำไมมึงต้องฆ่ากูให้เด็กเหี้ยฮะทำไมมึงต้องฆ่ากูให้เด็กเหี้ย
ส่งก็
พูดเกินไปพูดเกินไป
จะ จ้างรถ
ยิงกันตายไม่พักเลย
ที่นู่นอ่ะแล้วให้เขาวางลงไว้ล่างก็ได้ ที่เราไปพร้อมเอาเลยก็ได้นี่
เอ้ยตกใจเยอะพี่นัท
เอ้ยมานี่มานี่มานี่
ไหนวะไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็น นี่นี่นี่ นี่ไป
เจอ อะไรโหวตทำไมโหวตทำไมเนี่ยมีอะไรเปล่า
ว่าอย่าฆ่ากู
หืม skip ไปทุกคน skip skip
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่าเหตุการณ์ตอนตอนตอนนั้นให้ฟังก่อนเว้ย
โหวตว่าโหวตว่า
<laughs> เหตุการณ์มันคือกูกับพี่เหมียวอะพยายามแบบเนี่ยดูดูดิเดินหมอกไม่ได้แล้วอยู่ดีก็แม่งก็วิ่งมาจากไหนไม่รู้อะวิ่งเข้าหมอกไปเลยเว้ย
อ่ะ
หมดไอเดีย
ไม่ข้ามก่อนกูบอกแล้วว่าขอขอคนเดียว
ไปส้มไปส้ม
โหวตกู
ขอคนเดียว
เฮียกู
ขอคนเดียว skip skip skip
กูอยากตาย
skip ไป skip ไป skip ไป
ลาก่อน
กูผิดกูผิดอะไรอ่ะกูยังไม่ฆ่าใครเลยนะเว้ย
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand, and damn.